อาจารย์ครับมันมีข่าวแบบเซ็งแซ่กันออกมาเนี่ยนะฮะเรื่องของบทบาทพรรคภูมิใจไทยกับการเป็นพรรคการเมืองหลักในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งหน้ามันมีความเป็นไปได้ขนาดไหนฮะอาจารย์
คือมันขึ้นอยู่นะครับกับ พลเอกประยุทธ์นะครับผมคิดว่าคืออันดับแรกก็คือพลเอกประยุทธ์ก่อนนะ
ครับ อืม
คือถ้าพลเอกประยุทธ์นะครับแสดงท่าทีชัดเจนนะครับที่จะไปพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับก็สามารถนะครับหาสสได้เกินยี่สิบห้าที่นั่ง นะครับหรือนะครับอาจจะถึงห้าสิบที่นั่งถ้าทำได้นะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์ยังยืนยันนะครับที่จะไปต่อสองปีแต่สองปีหลังนั้นนะครับก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าถามว่าภูมิใจไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเลยไหม
ครับ
คิดว่านะครับถ้าเราประเมินจากการที่สสย้ายเข้ามานะครับเพียงอย่างเดียวนี่คงจะไม่พอ
ครับ
เนื่องจากนะครับโอเคตัวเลขมันเยอะจริงนะครับสามสิบกว่าที่นั่งแต่ถ้าเราไปดูนะสามสิบกว่าที่นั่งเนี่ยนะครับเราสามารถแบ่งสสได้อยู่สักสองสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเป็นสสเกรด เอ นะครับที่เป็นสสที่มีฐานคะแนนเสียงนิยมนะครับเป็นตระกูลการเมืองประจำจังหวัด แล้วก็เห็นว่าชื่อชั้นของภูมิใจไทยในเวลานี้ก็เป็นที่รู้จัก
ครับ
ไม่ใช่
ครับ
ครับ
หวือหวานะครับเหมือนกับเพื่อไทยแต่ก็เป็นสินค้าขายได้
อืม
หลักการเมือง
ครับ
ที่สองก็คือสสเกรด บี ก็คืออาจจะเป็นสสหน้าใหม่ นะครับที่มีบทบาทในสมัยนี้เป็นที่รู้จักในวงสาธารณะ
ครับ
ก็เห็นว่าโอกาสเนี้ยก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ตัวเองจะพยายามสร้างพื้นที่ นะครับและส่วนที่สามก็คือเกรด ซี ก็คือสสปาร์ตี้ลิสต์ส้มหล่นจากพรรคการเมืองเล็ก
ครับ
ซึ่งอันนี้นะครับถ้ารวมกันทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่านะครับ ภูมิใจไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเลยนั้นก็คงจะเป็นไปนะครับผมคิดว่ายังยังไม่ถึงเวลา
ครับ
นะครับแม้ว่าพรรคของเขาจะมีชื่อมีชั้นมีเสียงนะครับแต่จะเป็นองค์ประกอบสำคัญให้กับนะครับใครก็ได้ที่อยากจะเป็นนะครับแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
ครับ
เป็นพลเอกประยุทธ์นะครับอย่างที่นำเรียนเมื่อกี้ว่าถ้าได้สัก
ครับ
อืม
สามสิบที่นั่ง แล้วยังมีสวในมือ
อืม
แล้วยังสามารถนะครับยกสายหานะครับพี่ใหญ่ของตัวเองได้ก็คือพลเอกประวิตร
ครับ
โอกาสเนี้ยก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะแบบเดิม
ครับ
เพียงแค่นะครับแบ่งมาเป็นพรรค
อืม
รวมไทยสร้างชาติก็ได้
ครับ
ในขณะเดียวกัน ถ้าพลเอกประยุทธ์ไปไม่ไปไม่ได้จริงๆแล้วนะครับก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติไม่สามารถที่จะนะครับเป็น เป็นเป็นเป็นแกนนำหลักนะผมคิดว่าเพื่ออ่า ภูมิใจไทยก็จะมีความยืดหยุ่นเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าการที่จะเป็นรัฐบาลเองในสมัยหน้ายังต้องพึ่งพาอาศัยสวนะครับซึ่งเป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของ
อืม ครับ
ต่อ นะครับอันนี้ผมถึงแม้ว่าเข้าใจว่าคุณอนุทินก็ดีคุณเนวินก็ดีอาจจะมีความใกล้ชิดกับนะครับพลเอกประวิตรแต่ณตอนนั้นถามว่าสวเนี่ยจะจะยอมเงื่อนไขนี้ด้วยไหมอันนี้คือจะเป็นเป็นเป็นปมประเด็นหลังจากการเลือกตั้งแต่แน่นอนนะพรรคภูมิใจไทยในเวลานี้ต้องยอมรับว่าเป็นพรรคที่เป็นพื้นที่กลางเป็นพรรคที่ผมคิดว่านักเลือกตั้งทุกคนเห็นว่าเขาเป็นสินค้าที่ขายได้ในตลาดการเมืองมี
ครับ
อ
ครับ
นโยบาย
ืม
แล้วก็ที่ชัดเจนแล้วก็เห็นความมุ่งมั่นในการทำนโยบายของ
อืม
ครับ
ของพรรคเมื่อเปรียบเทียบกับรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลในเวลานี้เป็นรูปธรรมมากที่สุด และอันหนึ่งนะฮะ
อืม
ผมมองว่าพรรคภูมิใจไทยเขามีก็คืออำนาจเขาไม่ซับซ้อน
ครับ
มันมันแตกต่างจากพรรคการเมืองบางพรรคที่มันมีความซับซ้อนกรรมการบริหารพรรคก็ไม่ค่อยมีอำนาจเต็มที่หัวหน้าพรรคก็ยังไม่ค่อยมีอำนาจยังมีหัวหน้าครอบครัวยังมีคนแดนไกลอีกอันนี้ครับ
ครับ
ที่นักเลือกตั้งหลายคนเขาสู้ไม่ไหวฮะ
อืม
อืม
อ๋อ
อาจารย์ครับถ้าเกิดว่าภูมิใจไทยเนี่ยสามารถดูดสสมาได้เยอะเนี่ยอันนี้จะไม่มีผลเลยเลยฮะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบบสสแตกลังเหลือเกินเนี่ยฮะ
ใช่ฮะ
คือผมคิดว่าถามว่าถ้าคิดแค่คณิตศาสตร์การเมืองดูดมาได้เยอะแล้วถ้าคิดว่าต้องการประสบความสำเร็จระยะสั้นเนี่ยมันทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้
ครับ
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 ผมคิดว่าพรรคภูมิใจไทยตอนนี้เขาสะสมความเป็นพรรคเขาสะสมความเป็นสถาบัน เขามีต้นทุนทางสังคม ถ้าเขาลองประเมินในการทำการเมืองยาวเนี่ยผมคิดว่าอาจจะจะได้มากกว่าเสียเพราะคือถ้าทำตอนนี้สุดท้ายสังคมก็วิจารณ์เหมือนเดิมว่าภูมิใจไทยวางสถานะบทบาทเหมือนเดิมใช้
อืม
อืม
วิธีการแบบเดิมดูดมาเพื่อเป็นรัฐบาลซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันมันเสียงวิจารณ์แบบนี้มันมีต้นทุนมีราคาที่ต้องจ่ายเช่นเดียวกัน
ครับ
แต่ถ้าภูมิใจไทยยังยืนยันว่าโอเคทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาไม่ใช่คือส่วนหนึ่งเป็นแรงดูดแต่ส่วนหนึ่งมันมาจากนโยบาย
ครับ
และก็เก็บสะสม นะครับความเชื่อมั่นเชื่อถือทำงานระยะยาวซึ่งผมคิดว่านี่คือโอกาสครั้งสำคัญของภูมิใจไทยเพราะเพราะถ้าเราดูพรรคการเมืองใหญ่ๆตอนนี้มันถดถอยไปหมดนะฮะ
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์จากพรรค
อืม <coughs>
ใจเปลี่ยนเอสมาเป็นไซส์
ครับ
เอส แล้วฮะถูกไหมพรรคพลังประชารัฐก็เปลี่ยนละ
อืมใช่ ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติไม่รู้จะไปได้ถึงไหน
อืม
พรรคเพื่อไทยโอเคต้องยอมรับเขาว่าเขาเป็นอ่าเป็นการเมืองหลัก ถ้าภูมิใจไทยวางเกมยาวสมัยหน้าเขาจะกลายเป็นพรรคการเมืองหลักจริงๆ
ครับ
ครับ
อ๋ออ่ะ
คือผมมองเกมยาวนะผมมองยาวๆครับ
ครับผม เอ่อถ้าเกมยาวแบบนี้เท่ากับที่ดูมาเนี่ยนะครับโอเคอาจารย์บอกว่าระยะสั้นเนี่ยเอ่อคณิตศาสตร์การเมืองใช้ได้แต่ถ้ามองเกมยาวแบบนี้ภูมิใจไทยก็ได้เปรียบอยู่ดีป่ะฮะ
คือผมคิดว่าได้เปรียบในในในเวลาที่เหมาะสมคือถ้าทำแบบนี้เหมือนเหมือนกับทำได้แล้วรีบด่วนก็คือรีบด่วนใช้คือตั้งรัฐบาลเลยใช้วิธีการแบบเดิม
ครับ ครับ
ทำได้แต่ความยั่งยืนเนี่ยผมคิดว่ามันมันมันอาจจะต้องประเมินกันระยะยาวเนื่องจากสสที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็เป็นสสที่ต้องการหาพื้นที่ safe zone สสที่เห็นโอกาสในชัยชนะนะครับเพียงแค่การเลือกตั้งข้างหน้านะครับ
อืม
อืม
แต่ผมก็อยากจะให้เขามองไปในสถานการณ์ยาวๆและบวกกับตอนนี้ผมคิดว่าภูมิใจไทยเองโดยลักษณะของพรรคเขาเนี่ยเขาพยายามเป็นวางสถานะตรงกลาง
อ๋อ ครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่คือถึงแม้ว่าอยู่ข้างรัฐบาลนะแต่ถ้าเราดูท่าทีทางการเมืองเขาพยายามสร้างรักษาสมดุลทางการเมือง
ครับ
อืม
ท่ามกลางความขัดแย้งสองขั้วแบบเนี้ย
ครับ
เลือกข้างใดข้างหนึ่งก็ยังเป็นความขัดแย้งรอเวลาที่สองขั้วเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายมากขึ้น
อืม
ครับ
เพื่อที่จะมาเป็นนะครับแกนนำหลักในในการเลือกตั้งครั้งต่อไปซึ่งไม่ใช่ครั้งนี้
ครับ ฮะ
อ๋อ
อาจารย์ครับ ภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็มีนโยบายเด่นๆนะฮะ อย่างเรื่องกัญชงกัญชาเนี่ย อาจารย์คิดว่านโยบายเนี้ยมันมีอิทธิพลในทางบวกหรือว่าทางลบฮะ
คือแน่นอนเรื่องนี้ยังถกเถียงกันอยู่นะ
ครับ
ยังถกเถียงกันอยู่ระหว่างนะครับกัญชากัญชาในทางเศรษฐกิจนะครับและเรื่องก็กลายเป็นเรื่องประเด็นทางการเมือง
ฮะ ครับ
แต่สิ่งนี้ผมคิดว่าภูมิใจไทยสามารถเอาไปขายได้ในแง่ความมุ่งมั่นตั้งใจ
อืม
คือการเปลี่ยนกัญชาเนี่ยนะครับในรอบร้อยปีนี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกนะฮะ การเปลี่ยนกัญชาจากยาเสพติดมาเป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ยไม่ใช่เปลี่ยนแค่กฎหมายแต่มันเปลี่ยนระบบคิดความเชื่อของคนทั้งประเทศในรอบหนึ่งร้อยปี
ครับ
โอ้
ง่ายหรอกฮะมันไม่ง่ายนี่คือเรื่องใหญ่ที่ภูมิใจไทยทำได้ฮะมันทำให้กัญชาเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดคนมาจากยาเสพติดมาเป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่านี่คือความท้าทาย
ครับ
และเขาสามารถเอาความท้าทายเนี่ยไปหาเสียงได้ว่านี่คือความจริงใจทุกคนมองเขาว่าเป็นพรรคนั่งร้านเป็นพรรคตัวแปรเป็นพรรคพร้อมจะเป็นรัฐบาลแต่ถ้าเปรียบเทียบกับพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดแม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐ
อื ม
พรรคภูมิใจไทยพรรคเดียวนะครับที่ทำสำเร็จเป็นรูปธรรม
อืม
อืมก็ต้องยอมเขาในความพยายาม
อืม ก็ต้องยอมนะ
อ่าใช่ครับอันนี้ครับคือถ้าภูมิใจไทยขายแบบนี้ว่าเนี่ยคือการเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดความเชื่อของคนในสังคมจากสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ทำได้ขนาดนี้มันทุบมันสะท้อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทถ้าเขาขายอันนี้
ในเรื่องนี้ ครับ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าสังคมก็เห็นจะเห็นความตั้งใจของเขามากขึ้น นะครับ
อ่าอาจารย์ไปคิดแนวทางการตลาดให้เขาซะแล้วตอนนี้
ครับ มันเป็นความพยายามไง
<laughs>
ใช่ใช่ใช่คือ
ฮะ ครับ อาจารย์ครับ แล้วตัวบุคคลนะฮะ ถ้ามองถึงอนุทินเองเนี่ยนะครับ ก็เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขด้วย ฝ่าฟันเรื่องโควิดมาอะไรต่างๆนานาเนี่ย คุณอนุทินกับคะแนนความนิยมเนี่ย ตอนนี้อาจารย์มองว่าเป็นยังไงฮะ
คือถ้าดูจากโพลล่าสุดคะแนนนิยมสูง คะแนนนิยม
อืม
อืม
นะครับซึ่งอันนี้น่าน่าสนใจว่าคะแนนนิยมสูงแต่มันทำให้คือส่วนหนึ่งก็จะอาจจะเป็นเนี่ยกำลังใจให้คนทำงานให้ทางพรรคภูมิใจไทยทางหัวหน้าพรรคเขาทางคุณอนุทินว่าเออก่อนหน้านี้ก็อาจจะถูกการเมืองถูกด้อยค่าถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่พอมาเข้าสู่บรรยากาศการเลือกตั้งคะแนนนิยมโพลสูงขึ้นซึ่งอาจจะทำไงสร้างกำลังใจและที่สำคัญก็คืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างเขาเรียกสร้างทำให้คนที่ตัดสินใจกำลังจะย้ายพรรคเนี่ย
ครับ
ครับ
มี มีเหตุปัจจัยในการประเมินการตัดสินใจ ซึ่งเพราะเพราะว่านักเลือกตั้งบ้านเรานะแทบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเขาก็พยายามหาพื้นที่ที่มีโอกาสชนะการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วเขาเขาดูแล้วอ่ะภูมิใจไทยเนี่ยมีโอกาสสูงไม่ว่าจะไปข้างไหน
อืม
นะครับไม่ว่าจะไปข้างเพื่อไทยก็มีโอกาสนะครับจะมาข้างนะครับพลเอกประยุทธ์ก็มีโอกาส กับบวกกับท่าทีทางการเมืองเขาที่ไม่ต้องการเป็นเป็นคู่ขัดแย้งนะครับ
ครับเอ่อแล้วอย่างนี้เอ่อทางภูมิใจไทยจะต้องจัดการกับเอ่ คะแนนเสียงหรือประชาชนที่สนับสนุนพรรคฝ่ายค้านอย่างไรเพราะว่าแน่นอนแล้วฮะก็ช่วงก่อนการเลือกตั้งก็ก็เราก็พอจำกันได้ว่า ภูมิใจไทยเนี่ย ไปสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้ประชาชนส่วนหนึ่งกับการไปเข้าร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยฮะอย่างนั้นเขาจะต้องจัดการกับเสียงส่วนนี้ยังไงหรือว่าดูชั่งน้ำหนักกันแล้วก็ก็ไม่เท่าไหร่ครับอาจารย์
คืออันนี้ผมคิดว่ามันมีฐานคะแนนที่แน่แน่นิยมที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับหนึ่งก็คือคนที่เขาเลือกกลุ่มนี้เขาก็จะเป็นฐานที่เลือกกลุ่มนี้
ครับอืม อืม
นะครับแล้วก็ถ้าถ้าเกิดว่าคุณอนุทินยังร่วมมือกับพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติจัดตั้งรัฐบาลแบบเดิมเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยต้องไม่ต้องหาคำอธิบายอะไรมากหรือไม่ต้องอะไรฮะก็คือมันมีมันมีฐานคะแนนนิยมอยู่แล้ว
ครับผม
ครับอ่านี่ก็คือเป็นเป็นเป็นแฟนคลับกลุ่มเดิมแต่แต่ประเด็นคือถ้านะครับพลเอกประยุทธ์ไปต่อไม่ได้ ท่าทีของพลเอกประวิตรเริ่มที่จะโน้มเอียงมาทางเพื่อไทยและเพื่อไทยเองก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ก็ต้องเป็นรัฐบาลผสมพอเป็นรัฐบาลผสมแบบนี้ถ้าภูมิใจไทยจะเข้าด้วยอันนี้แหละครับอันนี้ต้องหาเหตุผลในการอธิบายนะครับจะต้องนะครับใช้
ครับ อืม
นะครับหา กระบวนการสร้างความชอบธรรมชุดใหญ่ทีเดียวในการที่จะอธิบายกับคนกลุ่มนี้
ครับ
นะครับ
อืม
ฮะ
อ่ะ
ก็ถือว่า
แต่ผมเชื่อว่า
ฮะ
ครับ
เชื่อว่าแต่ผมเชื่อว่าทางภูมิใจไทยเขาเขามีเขามีความสามารถในการอธิบายนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นไปได้ที่มันที่ผมอยากจะให้เป็นส่วนตัวนะก็คือก่อนนั้นเนี่ยเรามองบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับหกสิบมันมีปัญหาสวมันมีปัญหาต้องปิดสวิตช์สวประเด็นก็คือถ้าเพื่อไทยพรรคเดียวปิดสวิตช์สวไม่ได้ พรรคเพื่อไทยต้องหาพรรคร่วม แล้ววันนี้หลายคนก็บอกว่าต้องการเป็นฝ่ายประชาธิปไตยในการจัดตั้งรัฐบาลแต่วันนี้ข่าวคุณภูมิธรรมที่ออกมานะผมคิดว่าเรื่องนี้เขาพยายามส่งอะไรส่งสารบางอย่างถึงก้าวไกลนะคุณภูมิธรรมไม่ได้เป็นเด็กนะฮะคุณภูมิธรรมเป็นแกนนำพรรค
ครับ ครับ อืม
เป็นคนสำคัญเป็นนักยุทธศาสตร์ของพรรคการสื่อสารแบบนี้เขาสื่อสารบางอย่างโดยตรงกับพรรคก้าวไกลเลยนะว่าเฮ้ยอย่าโหนฉันนะ คือด้านหนึ่งก็พยายามเว้นระยะห่างกับก้าวไกลนะ
อืม ครับ
การแบบนี้มันอาจจะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งก็ได้นะระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยและร่วมกับพรรคอื่นแล้วก็ปิดสวิตช์สวซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่านะครับท่ามกลางสิ่งที่เพื่อภูมิใจไทยโดนโจมตีวิพากษ์วิจารณ์แต่เวลามาร่วมกันปิดสวิตช์สวซึ่งเป็นอุปสรรคของกระบวนการการพัฒนาประเทศเนี่ยผมคิดว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเออนี่แหละเราต้องยอมยอมให้อภัยเขา
อืม
ครับ
อืม
ต้องมาช่วยกันปิดสวิตช์สวนี่คือเป็นเป็นแกนสำคัญที่อาจจะทำให้เขาเนี่ยได้รับคะแนนเสียงที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าคือปมเนี้ยมันเป็นปมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ นะครับแต่ถ้าทั้งทั้งทั้งหมดเห็นตรงกันว่าเออต้องการปิดสวิตช์สวแต่เพื่อไทยทำไม่ได้พรรคเดียวเนี่ยแล้วเพื่อไทยรู้สึกว่าความเป็นประชาธิปไตยของเพื่อไทยกับก้าวไกลอาจจะไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยเดียวกันเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
เขาอาจจะยังไงต้องจำเป็นต้องกับภูมิร่วมมือกับภูมิใจไทย
อืม
อื มโอ้โห
เพราะว่าภูมิใจไทยเองเนี่ยคุณอนุทินเองตอนแรกนะฮะตอนนู้นเลยเนี่ยที่มีการเลือกตั้งเนี่ยก็จะบอกว่าแบบตัวเองแบบไม่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ อืมอืมอืม
อ่าครับ
แต่แต่แต่สุดท้ายก็มามาอยู่ดีอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
คราวนี้ถ้าเกิดว่ามาในกลไกของการปิดสวิตช์สวเนี่ยอาจจะทำให้สิ่งเก่าๆที่ประชาชนจำเนี่ยเขาอาจจะลืมก็ได้ใ
ครับ
ครับ
ช่ไหมฮะ
ใช่ใช่คือผมคิดว่าอันนี้คือการเมืองโอเคแล้วเราอาจจะมีท่าทีทัศนคตินะครับกับอดีตแต่ในเมื่อเงื่อนไขปัจจุบันมันเปลี่ยนนะฮะเราก็ต้องเข้าใจการเมืองแบบปัจจุบันด้วยแล้วก็ถ้านะครับสิ่งที่เห็นตรงกันว่ามันเป็นอุปสรรคกับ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 ระบบการเมืองก็คือสวถ้ามันเห็นตรงกันผมคิดว่านะครับในอดีตก็ต้องต้องเข้าคือเรียนรู้ในอดีตถอดบทเรียนในอดีตเพื่อทำงานการเมืองปัจจุบันถ้าเอาอดีตมาเป็นตัวกำหนดปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะแก้ปัญหากันไม่จบถูกไหมมันก็จะเป็นมีทิฏฐิต่อกันนะครับ
ครับ อืม
อืม
แหมก็เป็นถ้าเป็นไปตามนั้นนี่ก็คือการเมืองแบบเป็นเกมจัดๆเลยนะฮะ
ครับ อืม
คือประมาณจุดร่วมสงวนจุดต่างจับมือกันเพื่อทำภารกิจอะไรบางอย่างแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอย่างนั้นใช่ไหม
ฮะ ครับ อืม
อ่าใช่ครับ
ฮะ
ฮะอ่ะ
อืม
วันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ